มาดูกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะกับหนุ่มร่างบางคนนี้นะคะจองคยองโฮค่ะเผยออกมาว่าตอนนี้เนี่ยเธอยังไม่มีแผนแต่งงานค่ะ แม้ว่านักแสดงหนุ่มร่างบางจองคยองโฮนะคะจะเปิดตัวคบกับซูยองนักร้องสาวก้านยาวจากวง Girls' Generation นะคะมาได้ระยะหนึ่งแล้วซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ราบรื่นดีไม่มีปัญหาการต่อต้านจากเหล่าแฟนคลับแม้แต่น้อยแต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องความรักของตัวเองออกสื่อเท่าไหร่จนล่าสุดนะคะหนุ่มจองคยองโฮได้มีโอกาสเผยเรื่องราวแผนการในอนาคตรวมไปถึงเรื่องราวการแต่งงานให้กับสื่อได้รับรู้ในงานเปิดตัวแมนโฮภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขานะคะ จองคยองโฮเผยว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นซีรีส์เรื่อง
힘 들어하는 프로그램이 기 때문에
Endless Love ที่เขารับบทเป็นพระเอกเขาอยากจะพักงานสักระยะหนึ่งเพราะว่าอยากจะไปเที่ยวไกลถึงเทือกเขาเอเวอเรสต์
촬영 만 열심히 하고 있습 니다. 어, 일 단 대 본을 받았 을 때 는
แล้วก็พอถูกถามเรื่องความรักเขาก็ตอบสั้นๆว่า
제가 잘할 수 있는 부분 이 뭔가 를 먼저 생각하는 것 같아요.
ตอนนี้ก็ยังไปได้สวยและตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่อง My Spring Day ของซูจองแฟนสาวอยู่
그 리고
다 팬 분들도 너무 잘해 주 시고 현장 분위기가 너무 좋아 서
ด้วย และพอถูกถามเรื่องแผนการแต่งงานในอนาคตเขาก็ตอบว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่เขาก็ยังพูดติดตลกว่าถ้ามีโอกาสจะแต่งเขาก็จะจัดแบบสายฟ้าแลบแบบไม่ให้ใครได้ทันตั้งตัวเลย
어,별 탈 없 이 잘 마칠 수 있었던 것 같 습니다. 어, 내 생의 봄날 앞으로 도 많은 기 대 많이 해 주시고 요. 어,조 금 무 거운 주 제일 수도 있지만 굉장히 밝 고 유쾌 하고
และเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะจองคยองโฮเคยเผยว่าเขาจะขอซูยองแต่งงานถ้าเขาได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมซึ่งก็ต้องติดตามลุ้นกันต่อไปนะคะว่าสาวซูยอง
그리고 재밌고 감동도 있 고 가 슴이 따뜻해 지는 그런 드라마 입니다. 많이 많이 시 청해 주 시 길 부탁 드릴 게요. 감사합니 다.
네, 안녕하 세요.
จะได้เป็นคนแรกของแก๊งนางฟ้า Girls' Generation คนแรกที่ได้เข้าพิธีวิวาห์หรือเปล่า
드라 마 피버 어, 네, 요번에 어, 드라마 어, 무정도시로 어, 드라마 어워드에서
ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะว่าถ้าเกิดหนุ่มคนนี้เนี่ยได้รับรางวัลก็จะเข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วๆนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะพักกันสักครู่อีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วกลับมานะคะ สู่ช่วง Insight นะคะ Round Up ค่ะ